We are surrounded by lies.
I'm sleeping here, where everyone can see me, and I can see everyone.
Who takes up the knife?
Cannot trust a one. Another one.
Been so possessed by jealousy that you might kill.
You had something to hide.
The crime is murder.
Should have hidden it, shouldn't you?
The murderer is one of you.
Time to face the consequence.
I have investigated many crimes,
The proof
but this
in the policy of truth.
has altered the shape of my soul. I am Detective Hercule Poirot, and I will deliver your killer.
Never again is what you swore.
Death on the Nile คดีฆาตกรรมบนลำน้ำไนล์ นักสืบปัวโรกลับมาอีกครั้งพร้อมกับคดีฆาตกรรมครั้งใหม่ที่ความตายเป็นเพียงจุดเริ่มต้นบนเรือสำราญแล้วใครกันคือฆาตกรตัวจริงสวัสดีครับวันนี้ Uncle Channel จะมาแนะนำหนังภาคต่อของการกลับมาอีกครั้งของนักสืบแอร์กูปัวโรโดยเมื่อมีคนถูกฆ่าตายบนเรือสำราญอย่างโหดเหี้ยมและผู้ต้องสงสัยก็คือทุกคนบนเรือทั้งหมดเอาละสิแล้วใครล่ะคือฆาตกรตัวจริงซึ่งก่อนจะไปรับชมนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ดูใน YouTube กด Subscribe ถ้าพร้อมกันแล้วก็ลงเรือสำราญแล้วล่องสู่แม่น้ำไนล์กันได้เลย
You had something to
twentieth Century Fox Studio ในเครือ Walt Disney ได้เลิกทำการปล่อยทีเซอร์แรกของหนังสืบสวนสอบสวนคดีปริศนาอันบันลือโลกต่อจากหนังฮิตเมื่อปลายปี สองพันสิบเจ็ด ที่ยอดนักสืบนามว่าแอร์กูปัวโรรับบทโดยเคนเนธ บรานาต้องกลับมาสะสางและไขปมคดีฆาตกรรมอันซับซ้อนซ่อนเงื่อนอีกครั้งโดยคราวนี้เกิดขึ้นที่ลุ่มแม่น้ำไนล์ประเทศอียิปต์ในทวีปแอฟริกาโดยตัวหนังในภาคนี้นั้นจะมาพร้อมกับคำโปรยสั้นๆที่ทรงพลังว่าการฆาตกรรมนั้นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นแฝงไปด้วยปริศนามากมายไม่ว่าจะเป็นปมความอิจฉาริษยาลึกลับพิศวาสและชนวนการหักหลังชิงชังซึ่งแน่นอนว่าเคนเนธ บรานาเจ้าเก่าได้กลับมาสวมบทบาทยอดนักสืบแอร์กูปัวโรอีกครั้งพร้อมกับพ่วงหน้าที่เป็นผู้กำกับของหนังเรื่องนี้อีกเช่นเคยโดยตัวหนัง Death on the Nile เป็นเรื่องราวที่ไม่เชิงต่อเนื่องแต่ก็เกิดขึ้นต่อจากเหตุการณ์ใน The Murderer on the Orient Express หรือในหนังภาคก่อนที่มีชื่อว่าฆาตกรรมบนรถด่วน Orient Express ของภาคแรกที่เคยออกฉายไปสู่สายตาชาวโลกเมื่อเกือบสามปีก่อนโดยตัวหนังนั้นยังคงดัดแปลงมาจากนิยายสืบสวนของอากาธาคริสตี้และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่หนังสือของอากาธาคริสตี้นั้นได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ โดยสำหรับปมฆาตกรรมในหนังเรื่องนี้เกิดขึ้นบนเรือสำราญหรูหราที่กำลังล่องไปตามลุ่มแม่น้ำไนล์โดยเหยื่อที่ถูกสังหารในครั้งนี้นั้นเป็นทายาทสาวของมหาเศรษฐีรายหนึ่ง ที่ได้ลงเรือมาเพื่อฉลองความรักของเธอกับคู่รัก แต่เหตุฆาตกรรมปริศนานี้ได้เกิดขึ้น และทุกคนบนเรือนั้นก็ได้กลายเป็นผู้สงสัยทั้งหมดไปในทันที และนั่นทำให้แอร์กูปัวโร นักสืบผู้เก่งกาจจะต้องกลับมาสะสางและปิดปมคดีนี้ให้จงได้ ท่ามกลางเบาะแสและแรงจูงใจที่เขายังออกปากว่าไขได้ยากยิ่ง โดยเขานั้นต้องแข่งกับเวลาก่อนที่เรือนั้นจะเทียบท่าเข้าฝั่ง Death on the Nile ยังกลับมาพร้อมกองทัพนักแสดงชั้นนำอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น Armie Hammer Letitia Wright Annette Bening Joey Comer Russell Brand Rose Leslie Tom Bateman แก้วกระดอตและที่ขาดไปไม่ได้ เคนเนตบรานาในบทนักสืบอากูปัวโรนั่นเอง โดยตัวหนังนั้นเตือนย้ำว่าจะเข้าโรงฉายภายในปีนี้อย่างแน่นอน และบ้านเรานั้นก็ได้ทำการล็อกคิวลงฉายเอาไว้ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบ ที่จะถึงนี้อดใจรอกันหน่อยนะครับ ความระทึกนั้นกำลังจะมาอีกไม่ช้า และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหนังภาคต่อของยอดนักสืบแอร์กูปัวโรกับ Death on the Nile ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ดูใน YouTube กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Uncle Channel ถ้าเพื่อนๆนั้นไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา อย่าลืมกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งๆ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราก่อนใครสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรโปรดติดตามเอาไว้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไป
The romance of the desert has the power to seduce.
ก่อนสวัสดีครับ
I ask you, have you ever loved so much? Been so possessed by jealousy that you might kill?
You had something to hide.
The crime is murder.
Should have hidden it, shouldn't you?
The murderer is one of you.
I don't feel safe here. I don't feel safe with any of them.
It's too late to change events. It's time to face the consequence.
I have investigated many crimes,
The proof
but this
in the policy of truth.
has altered the shape of my soul. I am Detective Hercule Poirot, and I will deliver your killer.
Never again is what you swore the time before.
Never again is what you swore.
How many great stories are tragedies?
อย่าลืมติดตาม Uncle Channel ช่องลุงลุงของหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ